เหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์เหรอ ได้เหรอ
<laughs> เมืองทองค่ะ
<laughs> เมืองทองครับ
เมืองทอง <laughs>
กับน้ำแอปเปิล น้ำแอปเปิลของพี่ ไงครับ
ก็มันอร่อยแต่ละสุ
ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสอง
จะพาทุกคน
อะไร
เอา
พาทุกคนจาก เมืองทองไปเมืองไทยอ่ะ
ก็อยู่ตรงนี้อ่ะ
พวงมาลัยมันจะหนักไหม
ใช่ อ่า เราจะวนไปบ้านผีสิงไหม บ้านผีสิงตรงไหน
มันเป็นโรงแรมครับโรงแรม คือ และนี่ครับวันนี้ผมพาผู้โดยสารผมมา <laughs> ป่าไม้เบอร์มือไหน นะครับ
<laughs> จะพาไปไหนคะ
เป็นเมืองแมน ทำหน้าเดียวกันนี่
ทำหน้าแบบ
ทำหน้าอะไรก็ได้ค่ะทำหน้าเดียวกัน
ได้มาผ่านมา
หนึ่งสอง
เห็นไหม ชนะชนะ